สมัครเว็บเดทไม่ได้ไม่สำเร็จเพราะมีชื่อผู้ใช้งานในระบบแล้วคำถามนี้นะคะ อุ้มเจอบ่อยมากที่มีทักเข้ามาถามนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมยังไม่เคยสมัครเว็บเดทนี้เลย แต่ทำไมมีชื่อของคุณล่ะ อ่าไม่ต้องตกใจนะคะ ขอให้คุณนึกถึงว่าประเทศไทยนะคะ มีประชากรอยู่กี่สิบล้านคนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราชื่อซ้ำกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกทำให้สาวๆที่เจอเคสแบบนี้นะคะ ว่ามีชื่อใช้งานในระบบแล้วอ่ะอาจจะเป็นสาวที่ไม่ค่อยได้เก่งเทคโนโลยี ไม่ได้ค่อยได้ใช้งานในอินเทอร์เน็ตมากมายเท่าไหร่นะคะ เลยทำให้ท้อใจว่า เอ๊ะทำไมล่ะ แล้วฉันจะหาฝรั่งได้ไหมในเว็บเดทเพราะฉันสมัครไม่ได้ ปัญหานี้จะหมดไปค่ะ ถ้าคุณทำตามที่อุ้มแนะนำการสมัครเว็บเดทหรือการสมัครโปรไฟล์ในเว็บเดทนะคะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ชื่อจริงของเราเลย คุณจะใช้นามแฝงชื่อเล่น ชื่อจริงอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะสำหรับสาวที่อยากจะใช้ชื่อจริงของตัวเอง แต่ปรากฏว่าพอพิมพ์เข้าไปแล้วเนี่ย เกิดมีผู้ใช้งานในระบบแล้วก็คือชื่อเหมือนกับคุณ ชื่อซ้ำกับคุณ วิธีแก้ไขง่าย ๆเลยค่ะ เพียงแค่ให้คุณพิมพ์เป็นตัวเลขนะคะ ตัวเลขอะไรก็ได้ที่คุณจำได้ แล้วกันอาจจะเป็นพศเกิดสักสองตัว หรือวันเกิดหรือเดือนเกิดหรือบ้านเลขที่ หรือลงท้ายเบอร์โทรศัพท์อะไรก็ได้ค่ะ ยกขึ้นมา หรืออาจจะเติมเป็นพยัญชนะก็ได้นะคะ A ถึง Z เนี่ย แต่อาจจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นมาให้แตกต่างนะคะ แค่นี้เองค่ะ คุณก็จะสามารถสมัครเป็นสมาชิกในเว็บเดทได้แล้ว จริง ๆ แล้วไม่ใช่เรื่องยากนะคะ อย่าตีตนไปก่อนใคร จบคลิปนี้แล้วหวังว่าสาวๆ คงจะถึงบางอ้อนะคะ รีบนะคะ รีบเข้าไปสมัครเว็บเดทเพื่อที่เราจะได้มีโปรไฟล์และได้ส่องฝรั่งกันนะคะ อย่าลืมเอามาอวดอุ้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามอุ้มด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ